รวมร่างต่างๆของ มาสไรเดอร์ไดในคลิปนี้เราจะเอาแค่ร่างในซีรีส์เท่านั้นนะครับ ร่างใน The Movie เราก็จะไม่ได้เอามานะครับ โดยคลิปนี้จะนับเฉพาะแค่ดีไซน์เท่านั้นนะครับ ความสามารถก็ไม่ได้นับเนาะ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมกันแล้วไปเชิญชมคลิปนี้กันเลยนะครับ โดยเราขอเริ่มต้นกันที่ร่างแรกกับ มาสไรเดอร์ไดร์ Type Speed <coughs> ก็ร่างนี้จะมีดีไซน์ที่เรียกได้ว่าสวยงามและก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะก็โดยส่วนตัวนี่ผมว่าดีไซน์มันก็ถือว่าผ่านนะครับ โดยเฉพาะตรงยางที่ติดอยู่ตรงไหล่ของมันนี่หลายคนมองว่าไม่เท่นะ แต่สำหรับผมก็คือมันลงตัวเหมาะสมกับการเป็นมาสไรเดอร์ที่ใช้รถยนต์เนาะก็มาสไรเดอร์ไดร์ร่างนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมาสไรเดอร์ร่างแรกอีกหนึ่งตัวเลยที่ดีไซน์ออกมาสวยงามแบบไม่ได้เท่เวอร์วังมาก แต่ก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับสำหรับไดร์ Type Speed ไปดูร่างต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมากันเลยนะครับกับ Kamen Rider Drive Type Y นะครับก็ร่างนี้เรียกได้ว่าเป็นร่างหนึ่งของไดร์เลยที่ดีไซน์ออกมา สวยงามแล้วก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่ามันเท่ในแบบแปลกๆเนาะสำหรับไดร์ร่างนี้ก็ดีไซน์โดยรวมของมันนี่หลายคนก็ <coughs> อาจจะมีชอบบ้างไม่ชอบบ้างสำหรับไดร์ร่าง Type Y นี่เนาะก็ส่วนตัวผมว่าร่างนี้มันก็ออกมาเท่แหละแต่ว่ามันเท่ในแบบแปลกๆเนาะโดยเฉพาะตรงล้อใหญ่ที่ติดอยู่บริเวณหัวไหล่ข้างซ้ายนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร่างเลยที่ดีไซน์ออกมาเท่เอามากๆเลยสำหรับมาสไรเดอร์ไดร์ <coughs> ร่าง Type Y นะครับก็เท่ในแบบแปลกๆของเขาไปดูร่างต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมากับ Kamen Rider Drive Type Technic นะครับก็ร่างนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร่างของไดเลยที่ หลายคนบอกว่าดีไซน์มันห่วยเนาะโดยเฉพาะการที่เอายางหรืออะไรก็ไม่รู้มาแปะตรงอกเนาะเลยทำให้มันห่วยแตกเนาะโดยเฉพาะยางที่แปะตรงอกเขาที่หลายคนว่าห่วยแตกสำหรับผมนะ มันก็ห่วยจริงสำหรับการลงสีของมันนี่ถือได้ว่าสวยนะก็เป็นอีกร่างหนึ่งของไดเลยที่แบบว่าหลายคนบอกว่าห่วยแตกแต่การลงสีของมันโดยรวมก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวสำหรับ Kamen Rider Drive Type Technic ไปดูร่างต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมากันเลยนะครับกับ Kamen Rider Drive Type Dead Heat นะครับก็ร่างนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกร่างหนึ่งเลยที่ยืมดีไซน์ของพระรองมาแล้วก็ดีไซน์โดยรวมของร่างนี้ก็ถือว่าการลงสีหรือว่าอะไรนี่มันก็ผ่านเนาะแต่ว่ามันจะเป็นการย้อมสีไปนิดนึงเนาะสำหรับของมักเนาะก็ดีไซน์โดยรวมสำหรับผมร่างนี้ก็ถือว่าเท่ที่สุดแล้วในบรรดาร่างต่างๆของไดเนาะก็จะได้เป็นอีกหนึ่งร่างเลยที่ผมชอบเอามากๆเลยสำหรับ Kamen Rider Drive Dead Heat นะครับก็ร่างนี้นี่ถามว่าผมชอบไหมก็ชอบอยู่ในระดับหนึ่งเนาะสำหรับร่างนี้นะครับไปดูร่างต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมากันเลยนะครับกับ Kamen Rider Drive Formula นะครับก็ร่างนี้เรียกได้ว่าดีไซน์ของเขานี่ก็ถือว่าสวยงามในระดับหนึ่งเลยเนาะพอๆกับ Dead Heat เนาะแต่อันดับหนึ่งที่ผมชอบนี่ก็คือร่างนี้แหละอันดับที่2ก็คือ Dead Heat ถึงผมจะบอกว่า Dead Heat เท่สุดก็ตามแต่ความชอบส่วนตัวของผมนะก็ชอบร่างนี้แหละครับดีไซน์มันโดยรวมก็ของไดนี่ทุกร่างมันอาจจะไม่ได้สวยมากแต่ดีไซน์มันการลงสีหรือว่าอะไรนี่มันลงตัวเนาะสำหรับมาสไรเดอร์ไดโดยรวมสำหรับผมนะก็ <coughs> มาสไรเดอร์ไดบางร่างมันอาจจะดีไซน์ห่วยก็จริง แต่การลงสีของมันนี่ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็สำหรับร่างนี้เป็นร่างที่ผมชอบที่สุดแล้วในบรรดาร่างต่างๆของไดสำหรับไดฟอร์มูล่าไปดูร่างต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมากับร่างสุดยอดของเขาอย่างไดไทโลดอนนั่นเองนะครับ ก็ร่างนี้เรียกได้ว่าดีไซน์โดยรวมของเขานี่ก็ถือว่าออกมาได้เท่แล้วก็ดูสวยแล้วก็สง่าในร่างสุดยอดของเขานะก็ดีไซน์โดยรวมตรงใบหน้าหรือว่าอะไรนี่ก็มันเป็นองค์ประกอบมาจากรถไทโลดอนของมาสไรเดอร์ไดนั่นเองเนาะก็ ดีไซน์สำหรับบางคนนะถามว่าตรงไหนสวยสุดก็ เวลาเขาไซส์แบบพวกอะไรอะชิปคามาตรงที่หัวไหล่ที่เป็นยางอะคือมันสวยนะเวลาไซส์กับพวกนั้นเนาะก็ดีไซน์โดยรวมสำหรับผมนะร่างนี้ก็ถือว่าเท่อยู่ในระดับปานกลางไม่ได้เท่มากเนาะสำหรับไดไทโลดอนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเม้นแรกก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเม้นแรกกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบร่างไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนตัวผมชอบฟอร์มูล่ากับเดทฮีทเนาะถึงผมจะบอกว่าเดทฮีทมันเท่แต่ ส่วนตัวผมยังไงก็ชอบไดฟอร์มูล่ามากที่สุดโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ผมก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้บ๊ายบาย